สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ นะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะครับ สองสามสองห้าสี่หกหนึ่งเก้าแปดเจ็ด หรือโทรนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ แปด เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า สาม นะครับ แอด เฟซบุ๊ก มาได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ นะครับผม วันนี้นะครับก็มา เอานำพระรวมแร่นะครับ ของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพรารามนะครับ อำเภอพุนาแก้ว จังหวัดสกลนครนะครับ นำมาให้ชมอีกนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้นำมาหลายพิมพ์นะครับ นำมาให้ชมนะครับผม ก็มีมีปีหกหนึ่งนะครับ มีปีจะแบ่งเป็นปีหกหนึ่งแล้วก็ปีหกสองและหกสามนะครับ หกหนึ่งนะครับ นี่ครับหกหนึ่งนะครับผม หกหนึ่งนะครับ แล้วก็หกสองนะครับ แล้วก็หกสามนะครับผม แต่ว่าการใครอยากรู้ว่าเรื่องพิมพ์เรื่องอะไรเดี๋ยวก็ทักทัก ไอ ดี ไลน์ มาเนาะ ทัก ไอ ดี ไลน์ แล้วก็มาดูข้อมูลกันนะครับ มาอิงข้อมูลกันว่า ปีหกหนึ่งมีพิมพ์อะไรบ้างนะครับ ก็เท่าที่เห็นผ่านตาผมนะ เท่าที่เห็นผ่านตาแล้วก็ได้สัมผัสนะครับ ได้สัมผัสคือได้จับนะครับผม ผ่านมือผ่านตานั่นแหละครับผม ทีนี้นะครับ พระรวมแรกของหลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ ทั้งลูกศิษย์ ในในประเทศและต่างประเทศมากนะครับ มาเลนะครับ มาเลจีนนะครับ หรือ อ่าคนมายกมาทีครับ มาวัดทีมาทำบุญวัดที่วัดทีล่าสุดก็ปริวาสนะครับ คือปริวาส ปี ปริวาสนะครับผม คือมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งหรือ แล้วก็มีเพื่อนเขานะครับ เพื่อนท่านนะครับ เพื่อนท่านไปไปปริวาสแล้วก็มี เห็นนะครับ ชาวต่างชาติมายกนะครับ ยกตู้นะครับ ยกพระรวมแร่นะครับผม พระรวมแร่นะครับ พระรวมแร่ของวัดนะครับ ของวัดสร้างนะครับผม แล้วก็ นำกลับไปนะครับ ที่ประเทศเขานะครับผม เป็นที่นิยมนะครับ พระรวมแร่ของหลวงพ่อหนุนนะครับ หลวงพ่อนี่คือมี มีเจต เจตนานะครับ มีความตั้งใจอย่างสูงนะครับ ในการสร้างพระรวมแร่คือ คือครับหนึ่งนะครับนำปัจจัยนะครับ มาสร้างโบสถ์นะครับ พระอุโบสถนะครับ แล้วก็มาสร้าง เจดีย์นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับนำปัจจัยรายได้นะครับ ที่สร้างพระรวมแร่นะครับนำมาสร้างนะครับนำมาสร้างพระอุโบสถแล้วก็โบสถ์นะครับ ของซึ่งท่านนะครับจะสร้างไม่เหมือนใครนะครับ พระอุโบสถก็ไม่เหมือนใครคือเป็นหินหินศิลาแรงนะครับ แล้วก็อุโบสถก็เป็นหินศิลาแรงนะครับ หลวงพ่อท่านได้ได้ ทำเองนะครับทำเองแล้วก็ ท่านทำงานหนักนักหนักมากนะครับทำงานหนักมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นรถคันนู้นคันนี้นะครับ จบกิจแล้วก็มาทำนะครับ เพื่อประโยชน์พระพุทธศาสนานะครับผม แล้วก็ คือที่สร้างหลายพิมพ์นะครับ เจตนาที่หลวงพ่อสร้างหลายพิมพ์นี่คือผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าหนึ่งนะครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั้งในประเทศเทศและต่างประเทศนะครับ บูชาตามจริตตามนิสัยนะครับ ครับผม แล้วก็ อาราธนานะครับอาราธนาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ใช้อย่างเช่นว่าแต่ละพิมพ์นะครับ จะมีความเป็นเลิศไม่เหมือนกันนะครับ ความเป็นเลิศความเอกทัตตานะครับ แต่ว่าพุทธคุณนะครับที่เหมือนกันนะครับ คือนะครับ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะครับ ป้องกันโรคระบาดนะครับ ป้องกันรังสีปรมาณูนะครับ ป้องกันอันตรายทั้งปวงนะครับ ป้องป้องกัน คุณไสยนะครับ คุณไสยนะครับ แล้วก็ คือปรับธาตุนะครับ ปรับสมดุลทางธาตุในร่างกายนะครับผลักโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขจัดโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นะครับ ให้ดีให้หายนะครับ คือปรับสมดุลทางธาตุเนี่ยคือร่างกายเราจะดีอยู่แล้วนะครับ แขวนนะครับอาราธนานะครับ ร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ จากคนป่วยนะครับ คนเจ็บนะครับ จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีความ แล้วก็มีความการดำเนินชีวิตนะครับ มีโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะครับ การดำเนินชีวิตคล่องนะครับ ในการงานการเงินนะครับ นี่คือพุทธคุณนะครับ พระรวมแรกหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเคยพูดไว้คือป้องกันและก็ การใช้ชีวิตนะครับ ท่านให้ให้สองอย่างนะครับสองอย่างนะครับ ใครอยากรู้นะครับ ก็ลองไปดูติดตามดูกับคลิปของอาจารย์อนุชานะครับ ทองสิรินะครับ ท่านพูดไว้แล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับ พระรวมแรกของหลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกขารารามนะครับ วัด อำเภอพลแก้วแก้วนะครับ ผมจังหวัดสกลนครนะครับ ที่ได้สร้างมาหลายพิมพ์นะครับ ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็นำมาให้ดูนะครับนำให้ดูนะครับนำให้ดูองค์รวมนะครับ หลวงพ่อได้นำแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับนำมาสร้างเป็นพระรวมแร่นะครับ แล้วก็มีพระรวมพระรวมแร่ของหลวงพ่อนะครับ มีเทวดาปกปักรักษานะครับ มีเทวดาชั้นพรหมนะครับ เนื่องจากเอานำอัฐิพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ ที่ได้ละสังขารหรือเข้านั่นแหละเข้าพระนิพพานนั่นแหละนะครับ ตามป่าตามเขานะครับทำการแปลแปลสภาพนะครับ แล้วก็นำมาสร้างเป็นพระรวมแร่นะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดอัฐิพระปัจเจกนะครับ ระดับพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ ก็จะมีเทวดาชั้นพรหมนะครับ มาปกปักรักษา แล้วก็ ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่หลวงพ่อได้นั่งกรรมฐานได้ปฏิบัติธรรมนะครับ ไปสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วนำนะครับ คือขอนะครับ ขอจากเทวดานะครับ เพื่อเพื่อมาสร้างเป็นพุทธบูชานะครับ ขอนำมานะครับ นำมานะครับ สร้างเป็นพระรวมแร่นะครับ สร้างมาเป็นพระรวมแร่แล้วก็ ทำให้ พระทำให้ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ มีความเข้มขลังแล้วก็มีเทวดาปกปักรักษานะครับ แต่ละองค์นะครับ อันนี้นะครับให้เข้าใจตรงกันว่ามีนะครับผมไม่ได้นะครับ นะครับผมนะครับเป็นความเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลนะครับในสายนะครับศิษย์นะครับ ในลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ นะครับ ในสายวัดท่าซุงนะครับ สายสายวัดท่าซุงนะครับ จะเชื่อว่าพระแต่ละองค์ของ อ่าของ หลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ หลวงพ่อฤาษีครับจะมีเทวดาปกปักรักษาหลวงพ่อท่านพูดไว้นะครับ แล้วก็มีความเชื่อนะครับ ทีนี้ผมก็เลยนำมาให้ชมนะครับนำมาให้ชมนะครับผม หลายๆอย่างเลยนะครับอ่าครับผมก็ยังไงครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ
ครับ อัน
แอด ไอ ดี ไลน์ มานะครับผม
มันสิได้ยกเสาป่ะเนี่ยมันก็เลยต้องรอดัดเหล็กอยู่นี่ละ
แล้วก็ คือผมก็นำมาให้ชมนะครับ เป็นองค์รวมนะครับ องค์รวมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ อธิบาย แล้วก็ มาพูดถึงพุทธคุณนะครับ ในแต่ละพิมพ์นะครับ นะครับ ผมจะแยกเป็น อี พี อี พี ต่อไปนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ มานะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ทักมาครับ ถามนะครับ แล้วก็ทักมา แบ่งปันนะครับ แบ่งปันพระเครื่องนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ หลวงพระรวมแร่นะครับ หรือว่าเป็นพระที่ว่าผมนำมาลง YouTube นะครับ
การยังมั้เนี่ย
ก็มีนะครับ มีเยอะนะครับ แล้วก็ นำมาให้ชมนะครับ
ย้ายถึงหน่อยนึงนะว่า
วันนี้ก็ มานะครับผม มานะครับ มาให้ชมนะครับ
เดี๋ยวไปหยอดหน้าบ้านแม่นั่นมัน
นะครับผม แล้วก็มาดู
แตกไหมยาย
นะครับ แล้วทีนี้มาดูดูว่าพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วมาดูการจานนะครับ
เดี๋ยว
การจานนี่คือปกติแล้วบางพิมพ์ก็จานเหมือนกัน บางพิมพ์ก็จานไม่เหมือนกันนะครับ
ไปเฮ็ดงานตัวเขาบัดเนี่ย
นะครับ ปีปีหกหนึ่งนะครับ ปีหกหนึ่งมาดูเจ้าสัวนะครับ กับนี่ครับ
อยู่บ้านหลายมื้อแล้วแม่
กับ
แต่สิขาดแล้วล่ะ
อ่า
<laughs> มันไม่ได้เฮ็ดงานน่ะ
คุณแพนแขนอ่อนนะครับ
เฮ็ดบ่เช้าดอกบัดเนี่ย
ก็จะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ
แล้วหลังคนเดียวย้ายบัดเนี่ย
จานนะครับ แต่ให้ยึด ยานจานพระอุปัชฌยะแล้วก็
ไปแล้วบัดนี้ก็ สิบเก้านี่ก็
นะครับหกหนึ่งนะครับหกหนึ่งไว้นะครับเป็นเลขไทยเลขเลขไทยนะครับผม
รวมแรงงาน
นะครับ ก็เหมือนที่จานเหมือนกันนะครับ ให้ให้ยึดตรงนี้ไว้นะครับ
ได้ติ่งมานั่น
เราดูนะครับ
เอา
จานพระปัทยะแล้วก็จานหกหนึ่งนะครับ
กิน
บางแต่ว่าขี่นกนะครับ ขี่นกก็จะไม่มีนะครับ นี่นี่จานไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนนะครับ จะไม่มีหนุนนะครับ ขี่ไก่องค์นี้นะครับ ให้ยึดตรงนี้นะครับไว้ครับ แต่ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นเบื้องต้น เพราะบางองค์นะครับ บางองค์การจาน คือหลวงพ่อท่าน บางองค์ก็ไม่ได้จาน อ่ะ ไม่ได้จาน พูดตรงๆเนาะ พูดไม่ได้ไม่ได้จาน นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ของปีหกหนึ่งดูก่อนนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี่คือเห็นไหมครับ เป็น นามาพัทธะก็เลขเลขอ่าหกหนึ่งนะครับ นะครับ เรื่องรอยจานนะครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ ที่ยังมี ข้อ สงสัยแล้วก็ยังมีรายละเอียดเชิงลึกนะครับ เยอะนะครับ ผมนำมาให้ชมแค่นี้ครับ แต่ว่าให้ยึดเป็นปีหกหนึ่งไว้นะครับ ที่ว่า ในจานพระปัจจยะแล้วก็ในตรงเลขไทยนะครับ บางองค์ก็อย่างเช่นขี่นกนะครับ บางบางบางองค์ก็ไม่ได้จานนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้จานหกหนึ่งนะครับ แต่ว่าจานพระปัจจยะนะครับ มาเข้าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ข้อมูลนะครับที่ ได้เห็นแล้วก็ได้เจอมานะครับ แล้วก็เป็นปีหกสองก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ยึดรอยจานไว้ก่อนนะครับรอยจานที่ว่า เลขอเดนบิตนะครับ นี่นะครับ ผมเลขหกสองนะครับหกสามก็จะเป็น นี่ครับ นะครับผม ยานพระใจอาจารย์พระอุปัฏยะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้จานปีนะครับ ไม่ได้จานปี ก็ ให้ยึดไม่ได้จานปีแล้วก็
แต่ว่าเฮ็ดหนังตักอยู่ใส่ได้ยินข่าวว่าคนหนังตักอะนี่เตี้ย
ตรงเนี้ย นะครับ หนุนนะครับ ให้รวยนะครับ ให้ยึดตรงนี้นะครับ เป็นปีหกสามนะครับ ทีนี้ผมก็ นี่คือเป็นแล้วก็มีหลาย หลายจานนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ก็เป็นข้อมูลเชิงเชิงละเอียดและเชิงลึกนะครับ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องผมจะไม่พูดนะครับ ผมจะพูดโดยโดยโดยรวมนะครับ โดยรวมนะครับ ผมโดยรวม ก็ใครที่ว่าต้องการหาวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัตถุมงคลนะครับ รวมแร่นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ท่านได้นะครับ ผมก็แขวนอยู่นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ เป็นพระสร้างใหม่นะครับ แต่ก็มีประสบการณ์นะครับ ผมเดี๋ยววันเดี๋ยวผมจะมา พูดให้ฟังครับ แต่ละพิมพ์นะครับ พุทธคุณในเลือดในด้านไหนบ้างนะครับ ครับผมจะทำ อี พี แยกต่อไปยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม
เดือนหน้าก็สิไปแล้ว